สวัสดีครับผมก็มาเจอผม MR.ISEEYOU นะครับผมนะ patch วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับผม patch เมื่อวานนะครับผมเราก็มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ พระเอกของ patch สัปดาห์นี้ก็เป็นอาชีพธนูใช่ป่ะหรือเปล่า คือข้าเอง เป็นอาชีพธนูนะครับผมนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผม สามสิบนะกิจกรรม สามสิบ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง ตุลานะครับผมนะ เริ่มวันที่ ยี่สิบ สิงหาจนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ เจ็ด วัน อ่ะ ดึงอาทิตย์นั่นเองนะครับผม ส่วน ส่วน ส่วนชุดคลุมนะครับ หนุ่มชาวนาสาวนาเกลือก็ลดราคานะครับผม ลดราคานะครับผม โคตรถูกนะ ซื้อกับพ่อค้าแม่ค้า แปดสิบ บาทนะ แบบจีนะครับผม สักหนึ่งอาทิตย์ แปดสิบ บาท บวกทุกอย่างไปเลยนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ กิจกรรมโล้นยังไม่หมดนะครับผมนะ บอสโล้นยังคงอยู่ บอส บอสกิ่งกีก็ยังคงอยู่นะครับ หมดสัปดาห์หน้านะครับผม โอเค ยังไม่พอแค่นั้นนะฮะ มันจะมีกิจกรรมโบนัส spending rate rate up อะไรเนี่ย เออ นะผม ก็จะมีการที่แบบซื้อ item shop นะครับ ทุกชนิดไม่จำกัดราคานะฮะ รวมเป็นยอด หนึ่งหมื่น นะฮะ หนึ่งหมื่น นะครับผม จะรีให้ตอนเที่ยงวันถัดไปนะผม หนึ่งหมื่น นะครับ สุ่มไอเทมพวกนี้ครับ นะครับ หนึ่งหมื่น สุ่มไอเทมพวกนี้ หนึ่งชิ้นใช่ไหม โอเค หนึ่งชิ้นนะครับ สุ่มไอเทมนะ สุ่มไม่ใช่ได้หมดทุกชิ้นนะ สุ่มนะครับผม ต่อมามีต่อนะครับผม มีต่อมี โปร second bonus spending เอ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ จ่ายแต้ม หกร้อย บาทนะครับ จ่ายแต้ม หกร้อย บาท หกร้อย บาทได้ไลฟ์บนทินนะครับผม ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะครับผมอ่ะ มันก็มีหลายโปรค่อนข้างจะแบบ เออ ดูดซับพอสมควรนะครับผมนะ ก็ลองดูกันได้นะครับผม ส่วนสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับ นอกจาก เอ่อ เปลี่ยนแค่อาชีพเท่านั้นน่ะ กับราคาคุ้มที่ลดลงกระหน่ำมากประมาณนั้นครับผมนะ เนี่ยมีเปลี่ยนแค่ตัวเอกกับราคาคุ้มที่ลดลงมาเยอะนะครับผม ลดลงมาเยอะนะครับผม โอเค สำหรับคลิปแพทใหม่เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ